เจ็ด รูปแบบสแกมยอดนิยม กลลวงหลอกโอนเงินที่ต้องระวัง รู้หรือบ่ว่ามิจฉาชีพมักใช้รูปแบบกลลวงหลอกโอนเงินที่พบบ่อยดังนี้ หนึ่ง หลอกลงทุน อ้างผลตอบแทนสูงกำไรเร็ว สอง หลอกให้รัก ตีสนิท สร้างความไว้ใจก่อนออกอุบายให้โอนเงิน สาม โชว์โปรเจกต์ปลอม หลอกนักลงทุนให้ร่วมลงทุน สี่ สร้างเรื่อง ข้อมูลปลอม หลอกให้ตกใจ กลัว รีบให้โอนเงิน ห้า แอบอ้างเป็นคนรู้จักบุคคลอื่น สร้างสตอรี่ขอยืมเงิน หก หลอกสมัครงาน งานพิเศษ อ้างต้องโอนเงินก่อนเป็นค่าดำเนินการ เจ็ด หลอกผ่านไลฟ์สตรีมขายของ ชวนทำกิจกรรม รับรางวัล แต่สุดท้ายหลอกโอนเงิน ข้อควรจำ อย่าโอนเงินง่ายง่าย อย่าเชื่อคำพูดหรือภาพโปรไฟล์ ตรวจสอบให้ชัวร์ก่อนทุกครั้ง หากตกเป็นผู้เสียหาย โทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ทันที เพื่ออายัดบัญชีปลายทาง แจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ผลิตชุดข้อมูลโดย กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง กรมประชาสัมพันธ์